วันนี้ทำอะไรนะครับ
ทำ PRK ครับ
ทำ PRK นะครับ สายตาสั้นมานานหรือยังครับ
ก็ ประมาณสิบปีแล้วครับ
สิบ ปีนะครับ ปกติใส่คอนแทคเลนส์หรือใส่แว่นครับ
ก็ใส่คอนแทคเลนส์เป็นหลักครับ
ใส่คอนแทคเลนส์นะครับ อ่าสายตาสั้นมีความไม่สบายอย่างไรบ้างครับ
อืม ไม่สบายเวลาเวลาเดินทางนะครับ
ครับ
ครับ
โอเค กลัวไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
โอเค ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะพาเข้าห้องนะครับ เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ ทางนี้นะคะ เชิญเชิญเลยนะคะ โอเคเอาศีรษะทางนี้นะคะ วางมาเลยออกเลยค่ะ ไปนะคะวางเลยโอเค โอเคไหมคะ
เป็นยังไงครับ ค่อยๆลืมตานะครับ ค่อยๆลืมตาได้แล้วครับ เป็นยังไงครับ โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะ ค่อยๆลุกขึ้นเลยครับ
ค่อยๆลุกขึ้นค่ะ ขอโทษนะคะ
มองเห็นหรือยังครับ
เอาขาลงก่อน
ก็ เห็นหรอครับ
<laughs> เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ กลัวไหม
ก็ไม่ครับ
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้ว
จริงเหรอครับ
ครับ
แต่ร่วมมือดีมากอยู่ครับ
ครับ
โอเค เห็นอ่านหนังสือได้ไหมครับ อ่านตัวเลขได้ไหม
อ่านได้ครับ
ครับ โอเคครับ